สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆน้องๆสาขาภาษาไทยทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาว Yatida Baothong จะมานำเสนอวิจัยเรื่อง รวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม ภาพสะท้อนความเชื่อประเพณีและพิธีกรรม โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ อาจารย์กรพีสมจิตค่ะ ความเชื่อเกิดจากความกลัวและความที่ไม่รู้ของมนุษย์ จึงยึดถือสิ่งเหนือธรรมชาติ สร้างและสมมุติเหล่าผีวิญญาณเทพต่างๆ เพื่อทำพิธีสักการะบูชา รวมไปถึงประเพณีไทย ซึ่งเกิดจากความเชื่อ จึงเป็นแนวทางปฏิบัติที่กระทำต่ออำนาจเหนือธรรมชาติ และพิธีกรรมนะคะก็มีความสัมพันธ์กับประเพณีไทย รวมไปถึงมีความสัมพันธ์กับความเชื่อ เพราะความเชื่อเป็นตัวกำหนดพิธีกรรมและการถือปฏิบัติต่างๆ ของบุคคลในสังคมนั้นๆ ความเชื่อเปรียบเสมือนต้นกำเนิดแห่งพิธีกรรมและการถือปฏิบัติทั้งปวง วรรณกรรมรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม เป็นผลงานจากนักเขียนทั้งหมด 10 คนดังที่ปรากฏ ล้วนเป็นนักเขียนของสำนักพิมพ์โซฟาพับลิชชิ่ง ได้รับการตีพิมพ์เมื่อพ.ศ. 2564 มีจำนวนทั้งหมด 10 เรื่องดังที่ปรากฏ ซึ่งทั้ง 10 เรื่องนะคะ สามารถสะท้อนความเชื่อที่ปรากฏอยู่ภายในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา เรื่องการตาย เรื่องไสยศาสตร์ หรือเรื่องโหราศาสตร์ และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงปรากฏประเพณีและพิธีกรรมที่อยู่ภายในเรื่อง ซึ่งมีความโดดเด่น และเป็นความเชื่อของคนในแต่ละท้องถิ่น จากที่กล่าวมาข้างต้น ผู้วิจัยจึงเห็นว่ารวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม มีความโดดเด่นด้านเนื้อหา ในด้านภาพสะท้อนความเชื่อ ประเพณี และพิธีกรรม ซึ่งภาพสะท้อนในด้านต่างๆ ยังคงมีอิทธิพลต่อคนในสังคมไทยในปัจจุบัน ผู้วิจัยจึงต้องการศึกษารวมเรื่องสั้นเล่มนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยมี 2 ข้อ 1. เพื่อวิเคราะห์ความเชื่อที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม 2. เพื่อวิเคราะห์ประเพณีและพิธีกรรมที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรมค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับมี 2 ข้อ 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับความเชื่อ 2. ได้รับความรู้เกี่ยวกับประเพณีและพิธีกรรม ที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรมค่ะ ขอบเขตของการวิจัย ขอบเขตด้านข้อมูล ผู้วิจัยจะศึกษาหนังสือรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรมจำนวน 10 เรื่อง โดยนักเขียน 10 คนดังนี้ค่ะ 1. ผีตลกคือตัวไหนของปองวุฒิ 2. ชิงบุญของทวัฒทัน 3. กลับบ้านของแรบบิทโรส 4. วิญญาณอาฆาตแห่งคืน 12 เปงของชวลักษณ์ 5. เทพียักษาของทวิวัฒน์ 6. ลักกวักมาตายของสุริยาทิต 7. ลมเพลมพัดของมายาโรส 8. แม่สะเองของนายหมอก 9. ยามฟ้าหม่นของลอยชาย 10. คอของเธอนั้นฉันขอของภาคีนัยค่ะ ขอบเขตด้านเนื้อหา ผู้วิจัยศึกษาความเชื่อที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม โดยใช้กรอบแนวคิดของบุปผาทวีสุข และคณิษฐาจิตชินกุล ในหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ผู้วิจัยศึกษาประเพณีและพิธีกรรม ที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม โดยใช้กรอบแนวคิดของผู้วิจัยในหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีการดำเนินการศึกษามี 3 ขั้นตอนนะคะ 1. ผู้วิจัยจะเริ่มรวบรวมข้อมูลและศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของตนเอง 2. วิเคราะห์ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ของงานวิจัย 3. ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูล คือการสรุปและอภิปรายผลพร้อมกับข้อเสนอแนะค่ะ ผู้วิจัยได้สรุปผลการศึกษาตามวัตถุประสงค์ของการศึกษาในครั้งนี้ทั้ง 2 ข้อค่ะ คือ 1. ความเชื่อที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม 2. ประเพณีและพิธีกรรมที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรมค่ะ จากการศึกษาความเชื่อ ผู้วิจัยพบความเชื่อที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นทั้งสิ้น 10 ประเภท ได้แก่ 1. ความเชื่อเรื่องบุคคล ในหัวข้อความเชื่อเกี่ยวกับการตาย เช่น ความเชื่อเรื่องบ่วงพันธนาการของคนตาย การทำผิดส่งผลต่อการตายไปเป็นเปรต เป็นต้น ดังตัวอย่างที่ปรากฏจากเรื่องชิงบุญค่ะ 2. ความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา แบ่งเป็นเทวดาอารักษ์ผีที่ให้คุณ ประเภทเสื้อบ้าน เช่น ปู่แซะย่าแซะ ผีนางกวัก ผีปูตา เป็นต้น และเทวดาอารักษ์และผีที่ให้โทษ เช่น วิญญาณร้าย ผีสัมภเวสี ผีเปรต ปู่แซะย่าแซะ ผีทางสามแพร่ง เป็นต้น ดังตัวอย่างจากที่ปรากฏจากเรื่องลมเพลลมพัด ผีที่ให้คุณคือผีปู่ตาค่ะ และดังตัวอย่างผีที่ให้โทษจากเรื่องชิงบุญค่ะ 3. ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เครื่องรางของขลัง และเวทมนต์คาถา 4. ความเชื่อเรื่องโชคลาง จากผลการศึกษาพบความเชื่อดังที่ปรากฏ 5. ความเชื่อเกี่ยวกับความมงคลและอัปมงคล 6. ความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ จากผลการศึกษาพบความเชื่อดังที่ปรากฏ 7. ความเชื่อเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ 8. ความเชื่อเกี่ยวกับจำนวนนับจำนวนเลขต่างๆ 9. ความเชื่อเกี่ยวกับนรกสวรรค์และภพชาติ 10. ความเชื่อเรื่องยากลางบ้านและการรักษาโรค จากผลการศึกษาพบความเชื่อดังที่ปรากฏ จากการศึกษาประเพณีและพิธีกรรม ผู้วิจัยพบประเพณีและพิธีกรรมที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นทั้งสิ้น 11 ประเภท โดยพบประเพณีทั้งหมด 5 ประเภท ดังนี้ 1. ประเพณีผีตลก 2. ประเพณีชิงเปรต 3. ประเพณีบุญข้าวประดับดิน 4. ประเพณี 12 เป็ง และ 5 ประเพณีเลี้ยงดง โดยสามารถสรุปการสะท้อนความเชื่อได้ดังที่ปรากฏ จากตัวอย่างดังกล่าวที่ปรากฏ สะท้อนความเชื่อในประเพณีผีตลก จากเรื่องผีตลกคือตัวไหนค่ะ และพบพิธีกรรมจำนวน 6 ประเภทดังนี้ค่ะ พิธีกรรมฆ่าควายเลี้ยงผี พิธีกรรมเสียงแม่นางกวัก พิธีกรรมแต่งแก้เสียเคราะห์ พิธีกรรมแม่สะเอง พิธีกรรมเทียมผีฟ้า และพิธีกรรมใส่ห่วงทองเหลืองหญิงชาวปาดองค่ะ ซึ่งสามารถสรุปความเชื่อได้ดังที่ปรากฏค่ะ จากตัวอย่างดังกล่าวที่ปรากฏ สะท้อนความเชื่อจากพิธีกรรมเทียมผีฟ้าในเรื่องยามฟ้าหม่นค่ะ สรุปผลการศึกษานะคะ จากการศึกษาความเชื่อประเพณีและพิธีกรรมที่ปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรมทั้งหมด 10 เรื่อง พบความเชื่อทั้งหมด 10 ประเภท โดยประเภทที่พบมากที่สุดคือ ความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา ปรากฏจากทั้งหมด 10 เรื่องในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม และความเชื่อที่พบรองลงมา คือความเชื่อเรื่องบุคคล ปรากฏจาก 6 เรื่องในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรมค่ะ อภิปรายผลการศึกษานะคะ จากการศึกษาผู้วิจัยพบว่าความเชื่อที่ปรากฏอยู่ในทุกรวมเรื่องสั้นของคนผีพิธีกรรม คือความเชื่อเรื่องผีสางเทวดาที่ได้ถ่ายทอดออกมาจากผู้เขียน สามารถให้คุณและให้โทษได้ แม้ในปัจจุบันมนุษย์จะเจริญขึ้นและเปลี่ยนแปลงความเชื่อไปตามยุคสมัย แต่ในสัญชาตญาณของมนุษย์ยังมีความเชื่อเรื่องอำนาจลี้ลับ ยังศรัทธาและบูชาต่อผีสางเทวดาที่ให้คุณ ที่จะช่วยคุ้มครองและคอยปกปักรักษาผู้คนและสังคมของตน นอกจากนี้ความเชื่อเรื่องผีสางเทวดาที่ให้คุณ มีต้นกำเนิดมาจากจิตวิญญาณของเหล่าวิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งมนุษย์บางท้องถิ่นในสังคมไทย เชื่อว่าจิตวิญญาณของบรรพบุรุษยังคงอยู่ และยังช่วยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตรายต่างๆ และสามารถช่วยรักษาอาการป่วยและทำนายอนาคตได้ค่ะ ความเชื่อเรื่องผีสางเทวดาที่ให้โทษ ปรากฏผีที่เกิดจากกฎแห่งกรรม จึงทำให้มนุษย์เกรงกลัวต่อการทำผิดบาปและเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม ทำให้สอดคล้องกับความเชื่อที่พบรองลงมาจากเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม คือความเชื่อเรื่องบุคคลในเรื่องความตาย ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อของคนไทย เนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ แต่การประกอบพิธีกรรมรับมาจากพราหมณ์และผี จึงมีการปลูกฝังในเรื่องเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด มนุษย์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเมื่อตายแล้วไปไหน ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงสร้างความเชื่อเกี่ยวกับความตายไว้หลายประการด้วยกัน เพื่อต้องการลดความหวาดกลัว ดังนั้นจึงเป็นคำสอนที่สำคัญเรื่องหนึ่งในพุทธศาสนา โดยสอนให้มนุษย์เชื่อในกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โดยมีหัวใจหลักคือการสร้างความดีละเว้นความชั่ว มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้พุทธศาสนิกชนเป็นคนดี อันนำไปสู่ความสุขของตนเองและประเทศชาติ ซึ่งความเชื่อทั้งหมดที่ปรากฏจากรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม เป็นความเชื่อของมนุษย์ที่เกรงกลัวต่อสิ่งลี้ลับในธรรมชาติ สู่การพัฒนาไปเป็นประเพณีและพิธีกรรม เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ นอกจากความเชื่อจะให้ความบันเทิงต่อผู้อ่านได้ ความเชื่อยังทำให้ผู้อ่านคำนึงถึงความระมัดระวังในการกระทำสิ่งต่างๆ กล่าวได้ว่าการกระทำใดๆก็ตามที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ ดังนั้นมนุษย์จึงมีการจัดประเพณีและพิธีกรรม ซึ่งปรากฏในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรม จึงเกิดขึ้นจากความกลัวและความศรัทธาต่อผีสางเทวดาต่างๆ ของมนุษย์ เพื่อเป็นการขออนุญาตในการกระทำใดๆ หรือเพื่อประโยชน์ต่อตนเองและสังคม จวบจนมาถึงปัจจุบัน สุดท้ายนะคะ ข้อเสนอแนะมีอยู่ 2 ข้อค่ะ 1. ควรศึกษาความเชื่อที่ปรากฏในหนังสือรวมเรื่องสั้นในเรื่องอื่นๆ 2. ควรศึกษาเกี่ยวกับปัญหาทางสังคม และพฤติกรรมของตัวละครในรวมเรื่องสั้นคนผีพิธีกรรมค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ